โอเคนะครับ ตอนนี้พวกเราก็ตายหมดนะครับ เหลือแค่เพื่อนคนเดียวนะครับ ก็อิบอายเลยไง แม่ง โอ้ ตอนนั้นคือกูมีเหรียญอยู่ 1,100 เว้ย คือกูกำลังจะไปชุบ นั่นไง เรียบร้อยครับ ช่ำๆ เลย สามตัวไอ้ควาย มาลุ้นกันดูนะว่าเพื่อนเราจะรอดหรือไม่รอดนะ รอดก็เอาคลิปลง ไม่รอดก็ไม่เอาคลิปลง จบ ไม่รอดก็เอาลง รอดก็ดีไป สัตว์ มันมาจี้เรื่อยๆ ว่ะ ร่วงหนึ่งครับ ไป เออ สวย มึงอย่าไปเปิดเขาสิ มึงไม่ไปชุบก่อนแล้ว เยี่ยมเลยเพื่อนกู ครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ คือวันนี้ว่างนะครับ ผมก็เลยลง วันนี้วันอาทิตย์ ผมไม่ได้ไปเรียนนะครับ ปกติผมจะ เมื่อวานนี้กูไม่เรียนหรอกไอ้สัตว์ กูพูดไปเฉยๆ แหละไอ้สัตว์ กูติดเล่น GTA 5C ไอ้เหี้ย ซึ่งผมก็ต้องบอกว่าผมขายรหัสนั้นทิ้งแล้วนะครับ ทั้งสองรหัสนะ แล้วผมมาสร้าง ID ใหม่เว้ย เออ นั่นแหละ จะเป็นประมาณนี้ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าทำไมผมถึงไม่ลงคลิปเล่น GTA 5C เลย ก็ลบทิ้งนานแล้วครับ เพิ่งสร้างรหัสใหม่นะครับ เมื่อวานนี้ เฮ้ยเพื่อน เรียบร้อย โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย